ก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับ ก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับ เอาละครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ พบกับช่องทีวี channel อีกแล้วนะครับ ก็มาพบกับข่าวสารบอกเล่าละครกันต่อนะฮะก็วันนี้นะฮะก็จะมีละครเรื่องใหม่มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับ กับละครเรื่องใหม่ทางไทยทีวีสีช่อง3นะครับกับเรื่องอุบัติรักเกาะสวรรค์นะครับนี่ไม่ใช่ละครใหม่แต่อย่างใดหรอกครับ อ้าวหลายๆคนว่าอ้าวละครใหม่นี่หรือว่าแนะนำละครใหม่ยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครใหม่แต่เพียงแค่เอามารีเมคนะครับถ้าถามว่าหลายๆคนไม่แน่ใจว่าน้องๆเกิดทันกันหรือเปล่านะครับกับละครอุบัติรักเกาะสวรรค์นะอุบัติรักเกาะสวรรค์นะครับผลิตโดยคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะฮะแต่ท้ายนี้คราวนี้เนี่ยอยู่ภายใต้กำกับของอาหลองจูเนียร์นะฮะก็ น่าจะเป็นละครเย็นนะครับ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นนักแสดงใหม่ทั้งหมดนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็อยากจะเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้สักพักแล้วแต่ว่าผมยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะฮะแต่คราวนี้ข้อมูลที่แน่ชัดแล้วครับคุณผู้ชม สรุปแล้วว่าอุบัติรักเกาะสวรรค์กลับมาทำใหม่จริงๆนะฮะ แต่ก็ยังเดาเล่นๆนะฮะคุณผู้ชมว่าอาจจะเปลี่ยนฮอตใหม่ทั้งหมดหรือเปล่าแต่ว่าส่วนมากถ้าผมดูนะละครคุณอาฉลองแต่ละเรื่องที่เขาเอามาทำใหม่อ่ะฮอตไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกนะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่แต่ก็มีแบบ บางเรื่องบางตอน นะฮะก็ยังมีที่บางตอนอยู่บางตอนนะที่อาจจะ เปลี่ยนบทบ้างนะครับตอนนี้ก็ fitting ไปบ้างแล้วนะฮะกับละครเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะขอพูดนิดนึง หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมผมชอบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับละครนะคอนเทนต์อื่นก็มีเยอะแยะ ทั้งที่ว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับละครเนี่ยคนทำก็เยอะ แต่จริงๆแล้วอ่ะคอนเทนต์ละครอ่ะคุณผู้ชม มีคนทำไม่กี่ช่องนะต้องบอกก่อนนะว่า ทำแค่ไม่กี่ช่องไม่เยอะด้วยซ้ำ หลายๆคนคิดผิดนะว่าคอนเทนต์ละครเนี่ย มีคนทำเยอะ จริงๆแล้วมันไม่เยอะ ถ้าผมดูนะน่าจะ4หรือ5ช่อง ถ้าเป็นช่องผมก็6ช่องนะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าทำไมผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับละคร นะฮะ โดยความชอบส่วนตัวครับคุณผู้ชม พูดง่ายๆสั้นๆเลยครับว่า มันเป็นความชอบส่วนตัวเพราะว่าผมเองเนี่ยชอบดูละครชอบ เกี่ยวกับการแสดงอยู่แล้วนะชอบเกี่ยวกับการแสดงค้นคว้าการแสดงอยู่แล้วแล้ว ละครนี่แหละก็เป็นแบบ ที่เราถนัดที่สุดนะที่เราถนัดพูดเยอะที่สุดนะครับก็ แต่หลายคนอาจจะหายข้องใจแล้วนะฮะก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะฮะกด เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมรู้สึกว่า พูดตะกุกตะกักนิดหน่อยนะเพราะว่าผมเองก็ ไม่ได้ออกมาทำคลิปนานมากนะฮะก็ วันนี้ผมก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะเพราะว่า สโลแกนของช่องผมเนี่ย ผมมักจะไม่คัดจะพูดสดๆผิดพลาดอะไรยังไงก็ขอโทษทีหลังนะฮะก็ เนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับหลายๆคนอาจจะติมาก็ ทำคลิปไม่ดีนะฮะก็ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะว่าช่องผมอ่ะไม่อยากจะทำเหมือนว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หลอกคนดูผมไม่ทำผมอยากจะทำช่องเนี้ยเพื่อให้มีคุณภาพมากที่สุดนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ